สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ แต่หุ้นสหรัฐปิดทำการนะคะเนื่องในวัน Thanksgiving Day วันหรือวันขอบคุณพระเจ้านะคะในวันพฤหัสและก็ศุกร์ซึ่งในวันศุกร์ค่ะจะเป็นเทศกาลช้อปปิ้งที่เรียกว่า Black Friday ต่อเนื่องจากวันจันทร์ที่เรียกว่า Cyber Monday นะคะโดยจะมีการออกมาจับจ่ายใช้สอยกันทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะและสินค้าก็จะมีการปรับลดราคาค่อนข้างมากตามที่แจ้งไปก่อนหน้าค่ะซึ่งหุ้นกลุ่มที่จะได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มของ e-commerce ไม่ว่าจะเป็น Amazon รวมถึง Retail Sale Retail ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Walmart Best Buy Target นะคะแล้วก็อื่นๆนะคะรวมถึง ETF นะคะเช่นตัวของ iBuy ที่เน้นในกลุ่มของ e-commerce ดังนั้นกองทุนที่เราแนะนำก็เลยเป็นตัวของ 1Gcom นั่นเองค่ะทั้งนี้ค่ะตลาดประเมินว่ายอดขายใน Black Friday แล้วก็ Cyber Monday นะคะจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 13% นะคะถ้าเทียบ Year on Year มีเม็ดเงินประมาณที่ 567,000 ล้านนะคะโดยจากการสำรวจพบว่ามีคนที่จะใช้จ่ายตามแผนที่วางไว้ประมาณ 73% ส่วน 51% ค่ะเชื่อว่าจะมีการใช้จ่ายเหมือนเดิมในปีที่ผ่านมา ตัวของ Adobe Analytics นะคะก็มีการรายงานว่าตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 20 พฤศจิกายนค่ะนักช้อปปิ้งนะคะก็มีการใช้จ่ายมาแล้วประมาณ 63,200 ล้านดอลลาร์นะคะเพิ่มขึ้นประมาณ 5% จากปีที่ผ่านมาตามรายงานของ e-commerce ในช่วง 17 วันดังกล่าวนะคะท่ามกลางแรงกดดันเรื่องของดอกเบี้ยที่สูงขึ้นการคืนเงินกู้นะคะเพื่อการศึกษาหนี้บัตรเครดิตแล้วก็การออมที่ลดลงทำให้การใช้จ่ายค่ะอาจจะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะทำให้ในปีนี้ค่ะการแข่งขันทางด้านราคาถือว่าค่อนข้างสูงมากเพื่อที่จะดึงดูดให้เกิดการซื้อนั่นเองนะคะโดยกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ค่ะถือว่ามีการปรับลดราคาไปค่อนข้างแรงนะคะกว่า 24% มากที่สุดในกลุ่มของสินค้าทำให้ยอดการซื้อผ่านออนไลน์ค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 76% ถ้าเทียบกับเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงยอดของ ซื้อในเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 30% ค่ะ ช่วง Cyber Monday หรือว่า Cyber 5 นะคะซึ่งเป็น 5 วันระหว่างวันขอบคุณพระเจ้านะคะหรือว่า Black Cyber Monday นะคะทางตัวของ Adobe Analytics นะคะก็เชื่อว่าจะมียอดการใช้จ่ายผ่านออนไลน์ค่ะเพิ่มขึ้น 17% โดยตอนนี้ค่ะวิธีการชำระเงินก็จะเป็นใช้แบบ ใช้ก่อนนะคะแล้วก็จ่ายทีหลังนั่นเองนะคะก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 14.5% ค่ะหรือมูลค่าประมาณที่ 4,900 ล้านในปัจจุบันค่ะ นักวิเคราะห์ของ Bank of America แล้วก็ Goldman Sachs นะคะยังคงเชื่อว่าการใช้จ่ายค่ะยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐที่มีความยืดหยุ่นสูงแต่จะเป็นการใช้จ่ายที่ชะลอตัวลงมานั่นเองนะคะเนื่องด้วยภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงมากนะคะท่ามกลางรายได้ก็อาจจะ maintain หรือว่าลดลงเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่าภาคแรงงานมีการ balance กันมากขึ้นระหว่าง demand แล้วก็ supply แต่อย่างไรก็ตามค่ะนักวิเคราะห์ของ PIMCO นะคะซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ของตลาดตราสารหนี้ก็ประเมินว่าการใช้จ่ายในช่วงวันหยุดค่ะจะเป็นปัจจัยที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะอาจจะยังคงแข็งแกร่งอยู่แล้วก็จะกลับมาสนับสนุนให้เกิดความ hawkish มากขึ้นสำหรับประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยนั่นเองนะคะซึ่งประเด็นนี้ก็ต้องมาประเมินอีกครั้งนะคะหลังจากที่ข้อมูลการใช้จ่ายจะมีการประกาศในสัปดาห์หน้า โดยทาง PIMCO ค่ะยังคงเชื่อว่าการลงทุนในพันธบัตรณระดับราคานี้ค่ะถือว่าสมเหตุสมผล แล้วก็มีโอกาสที่bond yield ค่ะจะมีการปรับตัวลดลงมา ในปีหน้านะคะทำให้ความน่าสนใจในการลงทุนใน long duration bond เนี่ยถือว่าจะสร้างผลตอบแทนได้ดีสำหรับนักลงทุนค่ะ ตลาดประเมินว่าเศรษฐกิจสหรัฐค่ะมีโอกาสที่จะเป็น soft landing ที่ยังไม่ถึงกับขั้นถดถอยนะคะ และคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะถูกปรับลดประมาณ 85 basis point ในปีหน้านะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากนะคะ กับการเป็น soft landing โดยในอดีตค่ะ ถ้าเราจะเห็นข้อมูลในอดีตเนี่ย การเข้าสู่ soft landing เนี่ยมี 5 ครั้งตั้งแต่ปี 1993 ถึง 1995 เนี่ยจะเป็น key point นะคะ โดยดอกเบี้ยค่ะ ตอนนั้นยืนที่ประมาณ 6%เทียบกับระดับตอนนี้ที่ประมาณ 5.5%ต้องบอกว่า CPI ค่ะ ก็ใกล้เคียงกันนะคะ อยู่ในที่ระดับประมาณ 3%โดยในอดีตค่ะ ตัวของอลันกรีนสแปนนะคะ ที่เป็น ประธานเฟดนะคะ ก็มีการปรับลดดอกเบี้ยประมาณ 75 basis point จากจุดสูงสุด แต่ว่าเงินเฟ้อของตอนนั้นนะคะ ไม่ได้สูงเหมือนตอนนี้ที่ระดับ 9%นะคะ ดังนั้นค่ะ โอกาสในการปรับลดดอกเบี้ยตอนนี้อาจจะมีมากกว่าในอดีตก็เป็นไปได้นะคะ โดยโอกาสของการปรับลดดอกเบี้ยท่ามกลางเศรษฐกิจที่เป็น soft landing ค่ะ เป็นสิ่งที่ตลาดคาดหวังนะตอนนี้ แต่หากเกิดเป็น recession นะคะ ก็จะทำให้เกิดการลดอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ทำให้นักวิเคราะห์หลายสำนักค่ะ มีการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นกลุ่ม tech อย่างต่อเนื่องนะคะ และเชื่อว่า tech ค่ะ จะดันให้ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ทำ New High ใหม่อีกครั้งในปีหน้า โดยล่าสุดค่ะหลาย House ก็เริ่มมองว่าที่ระดับเป้าหมาย S&P 500 ที่ 5,000 จุดเนี่ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ค่ะมีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะ bond yield อยู่ในกรอบ 10 year ยืนที่ 4.45 2 year ยืนที่ 4.93 นะคะ ทองคำแตะที่ระดับ 1,994 เหรียญต่อทรอยออนซ์ส่วนราคาน้ำมันค่ะยังคงทรงตัวนะคะ WTI อยู่ที่ระดับ 76 เหรียญ เบรนท์ยืนที่ 81 เหรียญต่อบาร์เรลก็รอ OPEC Plus ที่จะมีการประชุมในวันที่ 30 ค่ะ เช้านี้ค่ะก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของตะวันออกกลางนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีความผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับการหยุดยิงนะคะ เพื่อแลกตัวประกันในเช้านี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้า ของอิสราเอลหรือประมาณ 11 โมงเช้าของประเทศไทยนะคะ โดยเป็นการเจรจาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการหยุดยิงแล้วก็แลกตัวประกันของทั้งสองฝ่าย โดยฮามาสค่ะจะมีการปล่อยตัวประกันในเช้านี้ 50 คนค่ะ พันธบัตร ตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ถือว่าปรับตัวลดลงมา ค่อนข้างเยอะนะคะทำให้ยิวก็เด้งขึ้นไปนะคะ หลังจากที่มีรายงานว่าเยอรมันค่ะจะจำกัดเพดานหนี้ต่อเนื่องนะคะ เป็นปีที่ 4 นะคะ เพื่อก็เลยส่งผลกับความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจในยูโรโซน แล้วก็การชะลอตัวด้วยนะคะ เนื่องจากว่าดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงค่ะ โดยตัวเลข PMI ทั้งภาคการผลิตบริการแล้วก็ composite โดยรวมนะคะ ถือว่ายังคงหดตัวนะคะสำหรับภูมิภาคในยูโรโซนก็ต่ำกว่า 50 โดยเยอรมันค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศตัวเลข PMI ภาคการผลิตออกมาที่ 42.3 ภาคบริการอยู่ที่ 48.7 ทำให้ composite โดยรวมค่ะอยู่ที่ประมาณ 47.1 ถือว่าหดตัวอย่างต่อเนื่องนะคะผลตอบแทน พันธบัตรของเยอรมันอายุ 10 ปีค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 6 basis point นะคะในขณะที่อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรหลักๆของยุโรปก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะก็อาจจะเป็นแรงกดดันสำหรับตลาดหุ้นได้ค่ะจากภาพเศรษฐกิจของยุโรปนะคะที่ชะลอตัวลงค่ะท่ามกลางดอกเบี้ยที่สูงนะคะแต่ทางกรรมการของยูโรโซนค่ะยังมองว่าอย่างเช่นธนาคารกลางของเบลเยียมนะคะเชื่อว่ายังไม่ได้ลดดอกเบี้ยนะตอนนี้นะคะในขณะที่ค่าจ้างเนี่ยยังถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกับเยอรมันนะคะที่เชื่อว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีกสักระยะค่ะสวนทางกับเศรษฐกิจของอังกฤษนะคะที่เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศ แผนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการปรับลดภาษีในวันพุธที่ผ่านมาตามที่เราได้แจ้งไปนะคะโดยเจ เรมี่ฮันต์ค่ะก็บอกว่าเงินเฟ้อของอังกฤษค่ะคาดว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ 2.8% ในปีหน้าซึ่งก็ถือว่ายังสูงกว่าเป้าหมาย 2% นะคะที่ของธนาคารกลางอังกฤษค่ะแต่เทรดเดอร์ค่ะมีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยของอังกฤษนะคะมากกว่า 60 basis point ในปีหน้านะคะในขณะที่เศรษฐกิจอังกฤษมีแนวโน้มจะชะลอตัวลงต่อเนื่องไปอีก 2 ปีข้างหน้าจากการทำ tightening ที่กดให้เงินเฟ้อลงนะคะโดยทำมากกว่าที่ประเมินไว้นะคะณปัจจุบันจาก 237,300 ล้านปอนด์นะคะมาที่ 224,000 ล้านปอนด์ค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจของอังกฤษค่ะเชื่อว่าเศรษฐกิจปีนี้จะหดตัวนะคะแต่ว่าอาจจะ หดตัวลงในไม่ช้านะคะและปีหน้าค่ะแทบจะไม่ได้มีการเติบโตเลยนะคะทำให้ BOE ค่ะควรเริ่มจะปรับในเรื่องของพิจารณาในส่วนของเศรษฐกิจให้มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของดอกเบี้ยที่อาจจะใช้นโยบายผ่อนคลายเพิ่มเติมค่ะจึงอาจจะเป็นงานยากของ BOE นะคะที่จะต้อง balance ระหว่างเงินเฟ้อแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจโดย BOE ค่ะยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้ออยู่ณระดับปัจจุบันค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียค่ะก็ปรับตัวผสมผสานนะคะโดยญี่ปุ่นค่ะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะคะเช้านี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะสูงกว่าคาดการไว้เป็นครั้งแรกในรอบ 4 เดือนนะคะก็ขัดแย้งกับมุมมองของ BOJ ก่อนหน้าที่มองว่าจะชะลอตัวลงนะคะทำให้ตลาดเชื่อว่าการใช้นโยบายตึงตัวเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เร็วขึ้นโดย CPI ค่ะมีการเพิ่มขึ้นมา 4% จากปีที่ผ่านมาสูงสุดตั้งแต่ปี 1981 ส่วน Core CPI ค่ะเพิ่มขึ้น 2.9% จาก 2.8% ในเดือนที่ผ่านมาก็เป็นการเร่งตัวขึ้นท่ามกลางการลดเงินอุดหนุนจากรัฐบาลแล้วด้วยนะคะ BOJ ค่ะกำลังเผชิญกับแรงกดดันเรื่องของเงินเฟ้ออย่างต่อเนื่องซึ่งก็ขัดแย้งกับการยืนยันก่อนหน้าที่เชื่อว่าราคานำเข้านะคะจะลดลงก็จะช่วยลดเงินเฟ้อได้ในระยะสั้นส่วนค่าครองชีพที่สูงอยู่ก็ทำให้กระทบกับการใช้จ่ายของผู้บริโภคในหรือประชาชนของคนญี่ปุ่นนะคะสะท้อนไปที่เศรษฐกิจก็อาจจะชะลอตัวลงนะคะซึ่งหากเป็นเช่นนั้นค่ะ BOJ ก็จะไม่สามารถที่จะใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวได้เช่นกันนะคะก็ถือเป็นปัญหาใหญ่สำหรับ BOJ ณตอนนี้นะคะและทำให้คะแนนเสียงของพรรครัฐบาลก็มีการปรับตัวลดลงมาค่ะเช้านี้ค่ะค่าเงินเยนอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะที่ประมาณ 149.68 ค่ะ การเทรดค่าเงินนะคะสำหรับปีนี้ดูเหมือนง่ายนะคะ เพราะว่ามีการขายเงินเยนแล้วก็ไปซื้อดอลลาร์นะคะกำไรก็อยู่ประมาณ 37% แล้วนะคะ แต่สำหรับปีหน้าค่ะอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะ เนื่องจากว่าแนวโน้มของดอกเบี้ยญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นจากลบ 0.1% นั่นเองค่ะ ตามที่แจ้งไปเมื่อวานนี้นะคะส่วนของจีนค่ะ รัฐบาลจีนก็มีการ support เม็ดเงินเพื่อสนับสนุน 50 developer นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยล่าสุดค่ะ มีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องให้กับกลุ่มอสังหานะคะ ก็เป็นการปลดล็อกสำหรับกลุ่มธนาคารนะคะ ในการปล่อยกู้ระยะสั้นสำหรับหลัก การปล่อยกู้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ เพื่อเป็นสินเชื่อหมุนเวียนให้กับกลุ่มอสังหาที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเป็นครั้งแรกนะคะท่ามกลางภาระหนี้ที่มีเขาเรียกว่า bad loan นะคะ ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะทำ record high เพราะว่า margin ตอนนี้ก็ถือว่าต่ำมากนะคะ ก็อาจจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เกิดการบรรเทาในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังฉุดการเติบโตของประเทศจีนได้นะคะ ซึ่งเงินกู้ระยะสั้นที่ไม่มีหลักประกันนี้ค่ะจะแตกต่างจากเงินกู้ประเภทอื่นๆนะคะ ที่ต้องมีที่ดินหรือสินทรัพย์ค้ำประกันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่ารัฐบาลค่ะกำลังใส่กระสุนครั้งใหญ่เพื่อพลิกเกมของอสังหานะคะทำให้ความเสี่ยงของกลุ่มธนาคารค่ะมีสูงขึ้น และหากมาตรการนี้อนุมัตินะคะ ก็จะทำให้มีเม็ดเงินประมาณ 446,000 ล้านดอลลาร์นะคะ ในการฟื้นฟูกลุ่มอสังหาริมทรัพย์จีนค่ะ หุ้น Developer ค่ะ ก็เลยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ จาก 5% มาที่ 9% เมื่อวานนี้นะคะ ในขณะที่การคาดการณ์กำไรของกลุ่มธนาคารก็ลดลงตามลำดับนะคะ ตามที่แจ้งไปก่อนหน้าแล้วนะคะ โดยธนาคารใหญ่ขนาดใหญ่ของรัฐค่ะ คาดว่ากำไรน่าจะลดลงต่ำสุดเลยนะคะ อยู่ประมาณที่ 1.74% นะคะสำหรับครึ่งปีแรกของปีนี้ก็น้อยกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ 1.8% โดยธนาคารจีนที่จดทะเบียนในฮ่องกงค่ะ มีการปรับตัวลดลงมา 18% แล้วนะคะ ในปีนี้จากจุดสูงสุดในเดือนพฤศจิกายน และ valuation ของ 4 ธนาคารใหญ่ของรัฐค่ะ ถือว่าค่อนข้างต่ำมากนะคะ มาที่ประมาณ 0.4 เท่าของ book value นั่นเองค่ะ การลงทุนในหุ้นจีนค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่ายังผันผวนอยู่ นักลงทุนที่เข้าลงทุนอยู่ก็อาจจะเน้นการเก็งกำไรในระยะสั้นมากกว่าการปล่อยการลงทุนเป็น long term ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ